สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้ครับเข้าสวนมันสำปะหลังนะครับ เพื่อทำการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 2 ปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ ก็ยังเป็นสูตรตัวเดิม นั่นก็คือจะมีปุ๋ยเกล็ดทางใบนะครับ สูตร 30 20 10 จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และก็ยังมีตัวอีกตัวหนึ่งคือตัวแคลเซียมนะครับ แคลเซียมนี้ ผมเอามาฉีดเพื่อต้องการให้ มันสำปะหลังเนี่ยมันเขียวขึ้นนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ หลังจากในรอบแรกนะครับ หลังจากที่ผมฉีดไปนะครับ ห่าง 15 วัน ซึ่งในช่วงที่ 15 วันเนี่ยผมก็ใส่ปุ๋ยเม็ดแล้วล่ะ นะครับ แต่ว่าปุ๋ยเม็ดอ่ะมันก็ยังไม่ละลายนะครับ ผมใส่ปุ๋ยเม็ดแล้วก็ไถกลบนะครับ ไถกลบหญ้าเป็นการทำรุ่นมันสำปะหลังนะครับ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แบบนี้ 4-5 เดือน สิ่งที่ พี่น้องเกษตรกรที่จะต้องทำนะครับสำหรับมันสำปะหลังมันนาเนี่ยก็คือ นอกจากการใส่ปุ๋ยเม็ดแล้วนะครับ ปุ๋ยทางใบเนี่ยมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะส่งผลให้มันสำปะหลังของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะมีโครงสร้างมีทรงพุ่ม และก็ สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือตัวของมันสำปะหลังเนี่ยมันจะได้ลงหัวด้วยมันของเราเนี่ยมันจะได้ลงหัวด้วยนะครับ ปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ คือผมจะเน้นจะดูในเรื่องของคุณภาพเป็นหลักนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างเช่นปุ๋ยเกล็ดทางใบเนี่ย30 20 10นะครับ คือยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ว่าสูตรมันต้องเป็น 30 20 10 นะครับ ในราคาที่ผมซื้อมัน100กว่าบาท 1 กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าไม่แพง ผมสามารถใช้ได้หลายรอบด้วยกันนะครับ กับมันที่ผมปลูกตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ 3 ไร่ผมปลูกมันนา 3 ไร่นะครับ อยากลองดูว่าราคาจะต้องไม่แพงด้วยในการใส่ปุ๋ยเม็ดรอบเดียวนะมันระยะสั้นๆ แบบนี้ใส่ปุ๋ยเม็ดรอบเดียว แล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบทุก 10ถึง15 วัน ผลผลิตจะเป็นยังไงนะครับใน 3 ไร่นี้ มันจะให้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างในระยะเวลาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวทุกคนลองติดตามดูผมดูนะครับ ถ้ามันดีเราค่อยเอาไปเป็น แบบอย่างในต้นแบบ ในการปลูกมันนานะครับ มันแปลงนี้ผมปลูกระยะเมตร 20นะครับ ระยะระหว่างร่อง ใช้รถเล็กขนาด 21 แรงเข้าตีเข้าปั่นหญ้า แล้วก็ทำรุ่นมันระยะระหว่างต้น ผมปลูกที่ บางต้นก็ 50 เซนบางต้นก็ 60 เซนหรือ 70 เซนนะครับ คือมันจะไม่มีความสม่ำเสมอในเรื่องของระหว่างต้น เพราะว่า ผมใช้แรงงานคน นะครับ แรงงานคนในการปลูกนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องนะครับ ไม่ใช่ ใช้เครื่องปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอในการปลูกระหว่างต้นมันจึงไม่มี นะครับ บางต้นก็ถี่ 50 เซน 60 เซน 70 80 เซน ส่วนพันธุ์มันสำปะหลังที่ผมเลือกใช้ตอนนี้คือที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าพวงเพชรเนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของหัวสดต่อไร่ และการลงหัวเร็วเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับสำหรับดินร่วนปนทราย ยิ่งมาเจอดินที่เป็น ดินมันที่เราปลูกมันนามาแล้วเนี่ยคือดินที่ผ่านการปลูกนาข้าวนะครับ พวกตอฟางข้าวต่างๆนะปุ๋ยอินทรีย์ นะครับที่เรา ไถกลบที่เราปั่นอยู่ในดินเนี่ย มันก็จะมีค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกมันจะเห็นว่ามันนามันจะลงหัวเร็วกว่ามันปีเพราะว่าอะไรเพราะว่า ในดินของมันนาเนี่ยมันจะมีปุ๋ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับยิ่งถ้าเราพรวนดิน เนี่ยแปลงเนี้ยผมจะพรวนดินอยู่2รอบด้วยกันนะครับสองครั้งผมจะพรวนดิน2ครั้งเพื่อต้องการให้ดินมันนาเนี่ยมันร่วนซุย แล้วก็มันนุ่มนะครับเพราะว่าถ้าดินนุ่มเมื่อไหร่เนี่ยระบบรากของมันมันจะเดินดีนะครับแต่ว่าถ้ามันโตกว่านี้ก็คงจะเข้าแปลงไม่ได้เพราะว่ามัน กลัวว่ามันจะไปกระทบเกี่ยวกับระบบรากของต้นมันสำปะหลัง ในวันนี้ก็เข้าฉีดนะครับก็เข้าฉีดปุ๋ยทางใบ ให้กับมันสำปะหลังเดี๋ยวลองดูว่านับไปอีก 10-15 วันหรือว่านับไปอีก2สัปดาห์ต้นมันจะเจริญเติบโตเป็นยังไงก็ผมเชื่อว่ามันโตกว่านี้แน่นอนนะครับถ้าฉีดสม่ำเสมอนะครับให้สม่ำเสมอ นะครับ มันสำปะหลังเนี่ยมันจะโตเร็วมากนะครับเพราะว่า ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใส่สารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเขาเรียกว่าสารเสริมประสิทธิภาพให้กับมันสำปะหลัง เพื่อเร่งการเจริญเติบโตเพราะว่ามันไม่มีฝนนะครับไม่มีฝนตกลงมาเลยช่วงนี้นะครับ ไม่มีฝนตกเราก็ต้องเร่งปุ๋ยทางใบนะครับ ในวันนี้ผมเข้ามาฉีดในช่วงตอนเย็นนะครับในช่วงตอนเย็นจาก 4:30 นนะครับกับ 5 โมงเพราะว่า หนึ่งก็คือเลือกสะดวกนะครับผมสะดวกแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในช่วงตอนเย็นก็เลยเข้าสวนนะครับเข้าสวนช่วงเย็น เดี๋ยว พอมันโดนสัมผัสกับใบมันสำปะหลังเนี่ย เดี๋ยวมันจะดูดซึมมันเองนะครับ และที่สำคัญผมฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะครับเพราะว่าจะให้มันเดินในช่วงกลางคืนนะครับถ้า เราฉีดกลางวันเนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจากตอนเช้าไปหาสายมันอาจจะตายได้นะครับก็เลยลุยฉีดในช่วงของตอนเย็นนะครับหลังจากนี้นะครับ15 ถึง 15 วันนะครับหลังจากนี้15 วัน เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วผมจะขุดหัวมันให้ดูว่า1เดือนครึ่งเนี่ย นะครับใน1เดือนครึ่งเนี่ย จะ2เดือนแล้วล่ะนะครับถ้าไปอีกสัก7วันเนี่ยถ้าไปอีกสัก15วันเนี่ย มันน่าจะครบ2เดือน ต้นมันมันจะโตขนาดไหนเดี๋ยวมาชมครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเกษตรกาฬสินธุ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ